President Donald J. Trump delivered on the impossible in his first term,
โฆษณาหาเสียงเป็น หนึ่งในกลยุทธ์สำคัญ
and in his second term, he will continue.
ของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
Some people are all
เพื่อสื่อสารนโยบายของตนเอง และกระตุ้นให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
they run to war. Thank you.
แคมเปญหาเสียงของผู้สมัครจะทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลสำหรับโฆษณาหาเสียง เนื่องจากเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเข้าถึงกลุ่มคนดูจำนวนมาก โดยเฉพาะโฆษณาทางทีวีที่มีบทบาทสำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านๆมา ยิ่งไปกว่านั้น ปีนี้อาจเป็นโอกาสทองของโฆษณาหาเสียงทางทีวี เนื่องจากประชาชนจะอยู่บ้านดูทีวีมากขึ้น ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากข้อมูลของ Advertising Analytics บริษัทที่รวบรวมข้อมูลด้านงบโฆษณาทางการเมืองระบุว่า เฉพาะเดือนกันยายนที่ผ่านมา แคมเปญหาเสียงของนายไบเดน ทุ่มงบโฆษณาหาเสียงทางทีวีและวิทยุมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าแคมเปญหาเสียงของนายทรัมป์ที่ทุ่มงบโฆษณา ห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ส่วนพื้นที่ที่แคมเปญหาเสียงของทั้งสองผู้สมัครจะทุ่มงบโฆษณาเป็นพิเศษ คือ Battleground States เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่คะแนนเสียงของทั้งสองพรรคสูสีกัน โดยแคมเปญของนายไบเดนจะทุ่มงบโฆษณาที่รัฐโอไฮโอ ไอโอวา เพนซิลเวเนีย มิชิแกน ฟลอริดา วิสคอนซิน และเท็กซัส ส่วนแคมเปญของนายทรัมป์เน้นไปที่รัฐฟลอริดา จอร์เจีย เพนซิลเวเนีย และนอร์ทแคโรไลนา นอกจากโฆษณาทางทีวีแล้ว ยังมีการทุ่มงบโฆษณาบน Facebook อีกด้วย โดยในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา แคมเปญหาเสียงของนายทรัมป์ทุ่มงบโฆษณาบน Facebook สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ของนายไบเดนลงทุน สี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เฉพาะเดือนกันยายนของปีนี้ แคมเปญหาเสียงของนายไบเดนทุ่มงบโฆษณาบน Facebook สิบเก้าจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าของนายทรัมป์ที่ทุ่มงบโฆษณาบน Facebook สิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
This is not, as you can see, an ad about foreign policy.
โจอานา ไวส์บรรณาธิการร่วม ของนิตยสาร
This is an ad about emotion, and it used the sophisticated filmmaking techniques.
Politico ของสหรัฐ กล่าวว่า วิธีการสื่อสารแคมเปญ ผ่านโฆษณาและการเจาะกลุ่ม
A lot of work went into the sound editing of that ad.
เป้าหมายอาจเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
A really interesting thing about that ad is that it ran on television exactly one
แต่สิ่ง ที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือ การใช้อารมณ์ร่วมเพื่อดึงดูดคนดู ซึ่งโฆษณาหาเสียงของผู้สมัครมักจะใช้ประเด็น
And again, when you have fifteen, and the fifteen within a couple of days is gonna be down to close to zero.
ความหวัง หรือไม่ก็ความกลัวของประชาชนเป็นจุดขาย โฆษณาหาเสียงเลือกตั้งที่เห็นผ่านสื่อดั้งเดิมและสื่อยุคใหม่ มักจะมีเนื้อหาที่รุนแรงและสามารถโจมตีอีกฝ่ายได้เต็มที่
Decades raising taxes.
อย่างไรก็ตามสหรัฐไม่มีหน่วยงานที่ตรวจสอบ โฆษณาที่มีเนื้อหา
So what will the Biden plan do for you?
หมิ่นประมาท เนื่องจากสหรัฐ
Raise your taxes.
ไม่มีกฎหมายห้ามผู้สมัครในการว่าร้าย
That's it. Donald J. Trump and I approve this message.
หรือหมิ่นประมาทฝ่ายตรงข้าม แม้แต่สื่อสังคมออนไลน์ก็ไม่สามารถจัดการกับโฆษณาที่มีเนื้อหาที่เข้าข่ายหมิ่นประมาทได้ แม้จะมีนโยบายตรวจสอบและถอดโฆษณาที่มีข้อมูลอันเป็นเท็จก็ตาม
Because these candidates are public figures, they are really under the first under the First Amendment. There is, you know, speech is, is protected, and you can say anything bad, defamatory about a public figure with, with you know, In, in most cases, very little consequences or no consequences. There is no commission that, that arbitrates truth. Uh, there are a, an army, and metaphorically, there are a lot of ad hoc fact checkers. So everything from newspapers and media outlets to websites to nonprofit organizations to universities. There are plenty of people who are checking ads, watching ads as they come up, making note of misinformation, making note of factual inaccuracies, and publishing what they find on a, in a variety of places.
Trump will end our reliance on China,
โจอาน่า ไวส์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่า สื่อสังคมออนไลน์อย่าง
eradicate the coronavirus, and make our medicines and supplies
Facebook และ Twitter ถูกกดดันอย่างมากใน การถอดโฆษณาหาเสียงที่มีข้อมูลเท็จ
here in the United States. Create ten million jobs in the next ten months.
ซึ่งเป็น เหตุผลส่วนหนึ่งที่ ทำให้ Facebook
This is President Trump's vision for America, one of boundless optimism and certainty in America's greatness.
สั่งแบนโฆษณาหา เสียงก่อนวันเลือกตั้งหนึ่ง สัปดาห์ส่วน Twitter สั่งแบนโฆษณาหาเสียงก่อนวันเลือก ตั้งถึงหนึ่ง
I'm Donald J.
ปี
Trump, and I approve this message.
สำหรับการ โฆษณา ผ่านสื่อสังคม
We won't have to wait to deal with COVID nineteen.
ออนไลน์นั้นโจอาน่า ไวส์มองว่า Facebook เป็น
He's already got a plan.
แพลตฟอร์ม ที่มีประสิทธิภาพ
Won't have to wait for a president on the side of working families.
มากที่สุดใน การยิงโฆษณาหาเสียง
He's from Scranton.
เพราะกลไก การโฆษณา
No one has to tell him Wall Street can't build this country.
ผ่าน Facebook สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ ต้องการได้โดยไม่
He knows who did.
จำเป็นต้องทุ่มงบประมาณ
For a nation that's been hit hard by this virus.
จำนวนมหาศาลเมื่อ เทียบกับการโฆษณา
But Joe Biden knows when to get knocked down.
ทางทีวี นอกจากนี้ YouTube ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารแคมเปญของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี เนื่องจากเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถนำเสนอเนื้อหาที่หลากหลาย
Systemic racism. Together they'll lead America,
และยังเข้าถึงกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี
unite America, and heal America.
YouTube is another,
Joe Biden and Kamala Harris.
another platform that has been very effectively used by both campaigns, and particularly, I think, by the Trump campaign as a repository for these videos, a place to find them, a place to create their own video content, not only to these traditional thirty second advertisements, but also um, entire T V shows that they can create and produce and promote, these talk shows and interview shows that just run on a YouTube channel. So both campaigns use those. I think the Trump campaign has been particularly effective in building its YouTube channel. YouTube is something that reaches young people, and I can see that being an increasingly effective platform for reaching them.
And Kamala Harris.
โฆษณาหาเสียงยังเป็นสิ่งที่สร้างสีสันในช่วง
Because a united America
การหาเสียงเลือกตั้งและโน้มน้าวผู้สนับสนุนได้เป็นอย่างดี
will be a better America. I'm Joe Biden.
แต่จะมีผล
Donald J. Trump delivered on the impossible in his first term,
ต่อคะแนนเสียง ในวันเลือกตั้ง หรือไม่ ต้องติดตาม
and in his second term, he will continue to fight for you.
กันต่อไป
President Trump will end.